สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยค่ะ คลิปนี้เป็นแรนดอมนะคะ ใบเตยมาในหัวข้อนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะช่วยเหลือคุณเรื่องใด ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ใบเตยด้วยนะ ไปดูกันเลยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านกำลังจะช่วยเหลือคุณเรื่องใดนะคะ ส่งจิตส่งใจมาเลยนะคะ ส่งพลังงานดีๆมาเลยค่ะ อู้ไพ่เสือสมิงขึ้นมานะคะ ให้คุณระวังในเรื่องของการหลอกลวงนะ ท่านเองจะนำพาคุณนะคะ เหมือนกับเอาคนไม่ดีออกจากชีวิตคุณไปอ่ะ ใครที่แบบมาหลอกมาลวงมาต้มตุ๋นมาหลอกคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาคนไม่ดีออกจากชีวิตคุณไปนะคะ แล้วตัวคุณเองนะคะ ก็จะมีเซนส์ มี sixth sense มีสัมผัสที่ 6 รับรู้ได้นะคะว่าคนที่เข้ามาดีหรือไม่ดีนะคะ บางคนเนี่ยมีภารกิจมีพันธสัญญาเนี่ยเห็นไหมคะ ร่างทรงขึ้นมา มีพันธกิจ มีพันธสัญญา เหมือนเราเองเนี่ยมีภารกิจบางอย่างที่เราจะต้องสะสางที่เราจะต้องเคลียร์นะคะ นะไพ่พระสทาศิวะขึ้นมานะคะ เราจะเอาชนะศัตรูหมู่มารอวิชชาคุณไสยมนต์ดำต่างๆได้นะคะ ตัวคุณเองก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาเนาะก็เป็นเรื่องของจักรวาล เป็นเรื่องของแรงดึงดูด เป็นเรื่องของอำนาจ การสร้าง การรักษา การทำลาย การปลดปล่อย สมดุลนะคะ ก็จะทำการใดก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ช่วงนี้จะต้องรักษาสภาวะความสมดุลในร่างกายของเราให้ดีนะคะ รุกขเทวดาในสถานที่ที่คุณอยู่ตอนนี้ บ้านที่ทำงานนะ ต้นไม้ใหญ่ๆที่อยู่ใกล้บ้านนะคะ แม่น้ำลำธารภูเขาห้วยหนองคลองบึง หรือสถานที่ที่คุณอยู่ตอนนี้นะคะ มีเทวดา มีรุกขเทวดาที่คอยอารักษ์นะคะ คอยคุ้มครองปกปักรักษา ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะ เทพารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ท่านสถิตอยู่ตามต้นไม้ใหญ่นะคะ ให้คุณให้โชคคุณนะ คุณทำธุรกิจใดๆก็จะประสบความสำเร็จ มีเทพเทวดาปกปักรักษาอยู่เย็นเป็นสุข มีความสมบูรณ์พูนสุขเกิดขึ้นนะคะเนาะการลงทุนลงแรง การทุ่มเทอะไรนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จ แต่อย่าใจร้อนนะคะ แต่อย่าใจร้อนเนี่ยนะคะ วาจาประกาศสิทธิ์พูดอะไรได้สิ่งนั้น คิดดีทำดีพูดดีรักษาศีลห้าแล้วคุณจะมีโชคมีลาภนะคะพอไพ่พระพุทธขึ้นมาไพ่พระพุทธเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจานะคะ โชคลาภจากวาทศิลป์ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ง่ายๆ สบายๆ พิมพ์ 5252 รับพลังงานดีๆ ขอให้คุณโชคดีในวันนี้นะคะ